เตรียมน้ำ
การเตรียมน้ำเชื้อครับต้องเตรียมน้ำก่อนอันดับแรก
อันนี้สำหรับประสบการณ์นะ แต่ถ้าไม่ใช่ประสบการณ์ต้องมีเครื่องวัดอุณหภูมิ
อืม
เพราะว่าถ้าประสบการณ์เนี่ยเขาจะรู้
ต้องใช้อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ฮะ
36 องศา
อืม
36ถึง3
ก็น่าจะประมาณอุณหภูมิคนไหมพอดี
อุณหภูมิห้องอุณหภูมิคนนั่นแหละ ไม่มีไข้อ่ะ
อืม
คือจะมีอุ่นๆหน่อยๆเนี่ย36 37แต่ถ้
อ๋อแต่ถ้าให้ดีต้องมีประหลอดวัด
ามีประหลอดวัดน่ะอันนี้นี่แต่อันนี้เราใช้มาผสมจนมาจนเอ้าหกเลยแม่
อืม
ถ้าเป็น มือใหม่ก็จะใช้นี่ แต่เราอะ ผสมมาตั้งนานแล้วก็รู้แล้ว
เออพอรู้พอ
เนี่ยอุณหภูมิเนี่ย36
อ่า
องศาลองจิ้มดูว่าอุ่นอุ่นขนาดไหนเอานิ้วแหย่ดู
เนาะก็เหมือนน้ำดื่มนะ
ใช่ไหมเนี่ยแหละคืออุณหภูมิของมัน
ธรรมดา ก็คือเย็นกว่าก็ไม่ดี
เย็นกว่าไม่ได้
อ๋อเย็นกว่าไม่ได้อุ่นกว่าไปก็ไม่ได้
ก็คืออุณหภูมิเนี้ยที่เราจะละลายน้ำเชื้อเขาเรียกน้ำที่จะละลายน้ำเชื้อ
คือน้ำที่จะละลายน้ำเชื้อ
ใช่อุณหภูมิอยู่ประมาณ36 องศาถึง37
ประมาณ36องศานะครับ อ๋ออันนี้คือทาง
ไอ้ถังพอดีเจ้าของเขามีถังเขาเองมี
อ๋อเจ้าของมีน้ำเชื้อเตรียมมาแล้ว
น้ำเชื้อของเขา
เขาเลือกสายพันธุ์ไว้แล้ว
เลือกสายพันธุ์ไว้แล้ว
เฮ้ยไม่ได้เอาไปนั่นมา
อะไร
กระดาษทิชชู่จับไอ้นี่มา
อ้าวเออเดิม
อืมแล้วเป็นยังไงในข้างใน
ข้างในมันจะเป็นไอ้นี่ เป็นลิควิดน้ำ
อืม
เนี่ยยกขึ้นมา
เปิดยังอันนี้เปิดยัง
ยกขึ้นมาดู เนี่ยมันจะมีไส้ในเนี่ย
โอ
เนี่ยหลอด้น้ำเชื้อเห็นนะ
โอ้
ความเย็น-192 องศา
โห-192ก็เย็นมากเลยอย่างนี้คน
-190 องศา
โอ้โห แล้วเราใช้ประมาณกี่ซีซี
ใช้แค่หลอดเดียว
ใช่หลอดนึงมีประมาณกี่ซีซีพอ
ในหนึ่งหลอดจะมีโดสอยู่ประมาณ3 ล้านกว่าตัวตัวผู้อ่ะเชื้อน้ำเชื้อ
อ๋อก็คือเขาเรียกโดสนะ
มันจะมี 3 ล้านกว่าตัว
หนึ่งโดส
ในหนึ่งโดสเดี๋ยวมาระวังโดนแก้ว
3 ล้านกว่าตัวนี่ต้องแย่งกันไปปฏิสนธินะ
เอาแค่ตัวเดียว
ผสม อ่า
ออกฟอร์ดออกฟอร์ด
เอาแค่ตัวเดียว
อ่า เอาตัวที่เก่งที่สุดตัวเดียว ตัวไหนถึงก่อนก็คนนั้นตัวนั้นแหละ
เดี๋ยวนะระวังโดนแก้วนะ
มาระวัง
ระวังโดนแก้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันดูแลก่อน เย็นมือไหม้เลยแหละ
อืม
ไม่ใช่มันต้อง
อ่ะจะดำถือ
โดนไม่ได้นะครับเนี่ย
นะ
จะดำถือเนี่ย
โดนไม่ได้เลยมือไหม้ครับเพราะว่ามันเย็นมากลบได้192
190 องศา
โอ้โห-190องศา
90 กว่า92นะประมาณนั้น ออกฟอร์ดนะมั้ย 604 นะ
ออกฟอร์ดออกฟอร์ดออกฟอร์ด604
604ออกฟอร์ด นี่มานี่ ไอ้นี่ นี่เอามา เอามือมาไอ้ตัวเด็กอ่ะ
ไง
ไอ้ชะดำถือไว้ก่อน
เด็กอ่ะเด็กไป
จิ้ม
ลองจิ้มดูไปลองจิ้มดู
ลองจิ้มดูดิเป็นไง
ลองจิ้มดู
นี่จิ้มนี่
ไปจิ้มเนอะไปจิ้มไปเด้อไม่เป็นไร
เย็นเจี๊ยบ
เดี๋ยวนะให้อ่ะ
จิ้มอ้าว จิ้มเข้าไปที่น้ำอ่ะ นี่คือไนโตรเจนเหลว
โอ้โหช็อตนะมันช็อตหน่อย
<laughs> ช็อตน้ำเนื้อ
ช็อตหน่อย
นี่คือไนโตรเจนเหลว
แล้วสายพันธุ์อันนี้ซื้อมาแพงไหมครับเนี่ย
ไม่แพงถ้าลองว่าภาคอีสานแพง
อ๋อถ้าภาคอีสานอยู่ประมาณโดสเท่าไหร่งี้
บางครั้ง ครั้งแรก 3,500
อ๋อ
หลอดนึง
มันเป็นพันธุ์อะไรพันธุ์บราหมันอ่ะพันธุ์อะไร
บามัน ออกฟอร์ด
อ๋อพันธุ์ออกฟอร์ดบราหมัน
ตัวนี้ นำเข้ามาประเทศไทยซื้อมา6 ล้าน
ถือให้ดีนะ
อ๋อตัวพ่อมันนะพ่อพันธุ์
ตัวพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์6 ล้าน
แช่ไว้ประมาณ30 วิ
อ๋อเราก็เอาโดสเนี่ยมาแช่น้ำที่เราผสมไว้อุ่น
เราเตรียมน้ำอุ่นที่ละลายน้ำเชื้อ
ละลายน้ำเชื้อ ประมาณ30 วิก็แป๊บเดียวไม่นาน
แป๊บเดียวนับ 1 ถึง
นับ1ถึง 30
30ไปละ
สอง
เกินหน่อยไม่เป็นไร
เกิ นนิดหน่อยได้ไม่เป็นไร
อันนี้ก็คือหลอด
อ๋อนี่พอดีนั่นกันแบ่งความรู้กันครับ
อันนี้ก็เรียกถุงยางงัว
ใช่รู้ไว้ใช่ว่าสบายไปหามถูกต้องแม่ป้าพูดถูก
มันนี่ถุงยางงัว
เห็นไหมต้องมีให้
อืม
ถึงแล้ว 30
พร้อม
ถุงยาง
อืม
เวลานั่นมาแล้วก็นี่เห็นไหม สลัด เช็ด
อืมสลัดเช็ด
เห็นไหมเห็นน้ำเชื้อไหมน้ำเชื้อมันจะอยู่จากนี่มานี่ เราจะเอาด้านเนี้ย ใส่เข้าไป เนี่ยเห็นขาวๆเนี่ย
อืม
นิดนึง
เห็นขาวๆไหม
แม่
อืมอ่ามี
ขาวๆเนี่ยก็คือหมุดที่เวลาจะดันน้ำเชื้อออกมานี่
เข้าไปบ้านแป๊บเดียว
อืม
ทุกวัน หักเลยมันดันจะยากขัน
ประกอบปืน นี่คือ หลอด 0.2 มันจะมีหลอดใหญ่หลอดเล็ก
อืม
นี่เป็นหลอด 0.2
ดันเพื่อให้น้ำเชื้อออกทะลุออกไปนู่น
อันนี้เราก็ตัดปากหลอด ใส่พลาสติกชีท
เขาเรียกพลาสติกชีท อ๋อนี่คือตอนนี้น้ำเชื้ออยู่ในหลอดนู้นแล้ว
น้ำเชื้ออยู่ในหลอดนั้นละ
หลอดพลาสติกชีทละ
เราก็ดันตรวจสอบว่าน้ำเชื้อ ออกไหม นี่เห็นไหมเห็นปลายปืนไหม เห็นไหมเป็นน้ำเชื้ออยู่
เป็นคล้ายๆปูนออกมาละ
เป็นน้ำ
คล้ายๆเหมือนจะเหมือนมันน้ำจะปิ้นออกมา
นั่นแหละเอาแค่นี้พอ
อ๋อ
แล้วเราก็มาใส่ถุงป้องกันอีกชั้นหนึ่ง กันอีตรงที่ว่าเราแหวกดูว่าเผื่อมันมีเชื้อตรงปากช่องคลอด มันจะไม่เข้าไปสัมผัสกับมดลูก มดลูกที่อยู่ด้านใน เรียบร้อย
ครับไป ตามไปที่คอกกันเลยนะครับ คลิปเราเรียวๆเลยนะครับไม่มีตัดต่อ หนูหยิบไปไหน
เนี่ยวันนี้ไฟไหม้หลังบ้าน
อ้าว เป็นไง
แปลงบางยนอโดนไป30กว่าต้นปาล์ม ไม่แล้วพวกต่อไก่หรือเปล่าไม่รู้
ใช่ ไม่ได้รู้เรื่อง แย่เลย
ว่าเขาแปลง
ตอนแรกเรามาสำรวจแล้วว่ามันช่องคลอดพร้อมก็นะ
ก็คือระบบสืบพันธุ์ข้างในอ่ะมดลูกมันพร้อมแล้ว
แยง
เวลาเราแยงเราแยงเอียง45องศา
แยงเอียง45องศาลง
เพราะว่าถ้าไปแยงตรงๆมันจะไปโดนกระเพาะเยี่ยว
อ๋อแยงตรงไม่ได้จะโดนกระเพาะเยี่ยว
โดนกระเพาะเยี่ยวมันก็ไปติดกระเพาะเยี่ยว
ก็คือกดลง45องศา
แล้วก็เราพอเวลาเข้าไปแล้วเราถึงค่อยเอาเนี่ย ดันให้มันผ่านรูช่องกระเพาะเยี่ยวไปก่อน ช่องรูกระเพาะเยี่ยว เพราะว่าถ้าเราไม่ผ่านช่องรูกระเพาะเยี่ยวอ่ะ มันจะทำให้เดี๋ยวงวมจะเยี่ยวปิ้น แล้วก็เราดัน มันอยู่คนละช่องกับมดลูก
อืม ครับ
ข้างในมันจะมีสองช่อง
พอมีฉี่ฮะดูฉี่ด้วย
ถ้าไปโดนฉี่พุ่งพรวดออกมาแสดงว่าเข้ากระเพาะเยี่ยวไปแล้ว เนี่ยเวลาดึงเสร็จ
อืม
เข้าไปแล้วนะเราก็ดึงไอ้ถุงออกเนี่ย เพราะถุงเนี่ยเรากันตรงนี้เฉย
เดี๋ยวดูตรงนี้อ่านถุงดูถุง
ๆเนี่ยถุงเนี่ย เรากันตอนเข้าไปเฉยๆเพื่อไม่ให้มันติดเชื้อตัวนี้เรา
ก็คือต้องอาศัยประสบการณ์และความชำนาญนะครับ การเรียนรู้นะครับ
อันนี้ก็มือซ้ายเนี่ยเราไปคำหาจับล็อกคอมดลูกไว้แล้วก็หารู
อืม
รูมันจะเท่ากับปลายปืนนี่แหละ รูมันประมาณเล็กๆนั่นแหละมันต้องใส่ความชำนาญหน่อย
ใช่ชำนาญแล้วก็การศึกษา
<laughs>
ทำเดาๆนะไม่ได้นะ
ถ้าไม่ชำนาญไม่ได้นะ
มีไหมเคยให้หมอเจ้าอื่นแล้วก็ไม่ติดมีไหม
มดลูกตัวนี้
มี
อ๋อ
มดลูกตัวนี้จะนี่หน่อยจะดำ
ฮะ
รอยมันเป็นในนี่ใช่ไหมหลังคลอดมาเนี่ย
เป็นไง
มันจะมีคดๆนิดๆมันจะมีคดๆนิดๆเกิดจากแผลเป็นที่หลังจากคลอดน่ะเวลาหลังจากคลอดขึ้นมามันจะสร้างแผลเป็นขึ้นมาใช่ไหมกาดบาดแผลที่เวลาลูกมันคลอดน่ะมันก็จะเป็นบาดแผลอ่ะเข้าแล้วนี่
เหรอ
อ๋อ
เราก็วางตำแหน่งที่จะปล่อยน้ำยาก็คือมือซ้ายเนี่ยเรารู้แล้ว
นั่นแหละน้ำ
ปลายปืนเราอะไปอยู่ตรงไหนของตัวมดลูกของปีกมดลูกหรืออะไรเงี้ย
ครับ
คือต้องอาศัยประสบการณ์อย่างว่า
ประสบการณ์แล้วก็
อันนี้ผมปล่อยนี่เห็นไหมเห็นน้ำเมือกที่มันไหลไหม
น้ำเมือกไหล
เนี่ยเห็นไหม
น้ำเมือกไหลย้อยลงมาเนี่ยฮะ
เนี่ยแสดงว่าน้ำเมือกตัวนี้คือพร้อมที่ผสมเต็มที่
เราก็ฉีดเลย
เพราะว่าน้ำเมือกมันไม่ขาดเลยเนี่ยไหลยืดลง
เอ๊ะแล้วตอนเราแยงเนี่ยเราแยงลึกประมาณไหน
ลึกเข้าไปถึงตัวมดลูกข้างในเลย
อ๋อก็เราก็ใช้มือซ้ายคำไว้
มือซ้ายจับไว้
มันก็จะรู้เลยจะรู้โดย
เราก็จะรู้
อัตโนมัติ
เลยใช่
ก็คือใช้ความชำนาญ
เนี่ยปล่อยหมดละ
อันนี้3 ล้านตัวเข้าไปแล้ว
3 ล้านตัว
รอแย่งกันมาเป็นแค่ตัวเดียว
รอเอาตัวเดียวตัวไหนจะเก่งกว่าเพื่อน
ตัวเดียว
แล้วเราก็นวดนวดนวด
ตัวไหนที่
เห็นไหมมดลูก
อ๋อเขาอยากจะได้ตัวเมีย อันนี้เลือกไม่ได้ <laughs> หมอทำไม่ได้
ตัวผู้เบื่อแล้ว
แล้วก็ไอ้นี่หน่อย เทคนิคให้มันบีบรัด
อ๋อ
บีบรัด
แต่ข้อควรระวังเนี่ยต้องขัดให้ดีนะขาไม่งั้นดีดนะเนี่ย
ใช่ ไข่โป้งเลยล่ะ
ดีดต้องระวัง
ไม่งัวเรามันเชื่องด้วย
เรียบร้อยแล้วเนี่ย
อ๋อแต่เชือกไม่เคยดีด
งัวเชื่อง
ไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ค่อย
แต่ถ้าเราไปล้วงๆอย่างนี้มันก็อาจจะรำคาญได้
เนี่ย
โอ้ถ้าเราเป็น
จะดำเดี๋ยวดูเดี๋ยวเวลานะมันอาจจะมีขี้มาแล้วก็ปนเลือดออกมาเวลารูดไอ้เนี่ยเรียบร้อย
อ่า
แล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อย
อาบน้ำล้าง
อาน้ำอาน้ำ
อ้าวเอาน้ำล้าง
เอาหมอทำให้เลย
น้ำล้าง
เรียบร้อยถอดถุงมือแล้วอ่ะ
เอาถุงมือเอาไปทิ้งไหน
เดี๋ยว
มา
กองขยะเขาอยู่ไหน
เราต้องเผาเลย ระวังบางทีมีเชื้อโรคนะ
ระวัง ตรงนี้
เราไม่รู้ได้ เสร็จแล้วก็ล้างนะทำความสะอาด บาดแผลนะครับบาดแผล
ล้างแล้วก็อาบ
นี่ครับเนี่ย
ราดให้มันชุ่มชื้นหน่อย
น่ามันต้องคนใจรักนะของนี้นะ เนี่ยดู
เนี่ยเหลืออีกตัวแม่สาว
ราดอาบน้ำเพราะอุณหภูมิข้างในมันร้อน
เหลืออีกตัว
อ๋อต้องปรับอ๋อต้อง หลังจากอันนี้แล้ว
เพราะบางคนก็จะมีสูตรบางคนเขาจะ
อ่า
อยากได้ตัวเมียเขาจะเอาความเย็นมาบล็อกน้ำเชื้อบล็อกเวลาเราผสมไปแล้วบล็อก
เขา อ๋อมันมีหลาย
มันให้เกิดความเก่ง
มันมีเขาเรียกหลายสูตรนะ
เพราะว่าตัวแรกมันเป็นตัวไอ้ตัวเมียเนี่ย เนี่ยเขาไอ้
เนี่ยได้
ตัวแรก
อ๋อคือตัวนี้เคยมีลูกมาแล้ว
นะมันเย็น
อ่า
เป็นตัวเมีย
ตัวเมีย
อ๋อ
พอมันจะลดความเครียดของมัน มันอาบน้ำมันต้องให้เย็นๆชื่นใจอ่ะยิ่งนั้น
อ๋อเพราะเมื่อกี้เข้าไปมันเยอะมันร้อน
ใช่เพราะยิ่งเราเอาน้ำฉีดให้เย็นฉ่ำนะยิ่งดีมันจะไม่เครียด
ยิ่งดีเลย อ๋อ
ง่วง อ่ะ ไปล้างปล่อยได้
ปล่อยได้แล้วครับ เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาเก็บทำความสะอาดเครื่องมือ
จุ่มน้ำยาเนี่ยรอยเนี่ย
อ๋อใช้จุ่มน้ำยาเช็ดด้วยไอ้ตัวนี้สำคัญเลยนะ
แอลกอฮอล์ ใช่
ที่สำคัญเลยอันนี้เป็นสแตนเลสนะ
เป็นตะเลดเนี่ย อาวุ
เรา
ธประจำกาย
อ๋อนี่สายพันธุ์ที่ทางการผสมนะออกฟอร์ด
ออกฟอร์ดโรเจอร์ 604/4 ไอ้ใจดำ อะไรนะชื่ออะไรนะเจ้าของ ชื่ออะไรอดัมใช่ป่ะ
อะไรนะ
ใช้ชื่ออะไร
แต้ม
ไม่ใช่เจ้าของอ่ะ
อ๋ออดัม
อดัมนะอดัมอย่างนี้แล้วกันดำมัดกัด
อ่า
<laughs> บ้านเลขที่
133/5
133/5
หมู่ 7
หมู่ 7 ตำบลเกาะจันทร์ ชื่อแม่โคแต้ม
แต้ม
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยตัวนี้4 ปีได้ยังอ่ะ ลูกกี่ตัวแล้ว
ตัวเดียว
ลูกตัวเดียว3 ปี 4 ปีแหละ
3 ปี 3 ปีได้
3 ปี
3 ปี พอ2 ปีมันผสมเนี่ย
สีแดง วันนี้วันที่26เนาะ ใช่ป่ะ26ดิ 26/01
2568
68
ฮะ
เวลา
27เหรอ
27หรือ26 26นะ พรุ่งนี้ 27พรุ่งนี้ฉันไปประชุม27
26วันนี้26 วันนี้26
26
เวลา10 <laughs> เวลา
เวลาประมาณหนึ่งเนี่ย1 ทุ่มพอดีเลย
19อ่ะ
ทุ่ม 10 นาที 19.10
00พอวิธีสังวันที่สังเกตกับสัตว์26
อ่า
27 28 29 30 31 1 2 3 4 5
อ่า อันนี้หมอครับจะประเมินระยะคลอด
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ประมาณวันที่15นะเริ่มดูอาการจับสัตว์งัวกับสัตว์นะ 15 02/68วันกำหนดคลอด26 27 28 29 30 1 2 3ท้อง
กี่เดือนท้องกี่เดือน
เก้า
9 เดือน
โอ้เหมือนคนเลยนะ
คน
7
เหมือนคนเลย9 เดือน
ประมาณวันที่8ที่9นะวันที่9แล้วกัน 09/10
68เหมือนกัน
/68หมอผสม
ไม่รู้ว่าสิ้นปีสามตัว <laughs> ถ้าลองติดมาสามตัวออก กลายเป็น11ตัว